ຖ່າຍຢູ່ບໍ່ນີ້? โอ้ ถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่
ถ่ายอยู่ ถ่าย
ເອົາລີລະລົງບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
อ่ะ
โอ้ อยากได้เด้
ไปหาตำรวจ สิเป็น
หาตำรวจเนาะ
เฮาบ่แม่นเจ้าหน้าที่ เฮาไปได้ส่ำนี้ ไปขึ้นโต
ขึ้นมา ขึ้นมา
ใครอยู่แต่อากาศมันเนาะ ใครแต่อากาศเย็นเนาะ
อ่ะ มาโต
เดี๋ยว จำโยน เฮ็ดจำโยนมัดเข่าบ่ได้เด้
อ่ะ โต แกงเอารถ
ต้องให้บ่าวแอนเป็นผู้คุ้มแล้ว
ใช้อันนั้นยังบ่แล้วบ่นะ เฮ็ดหยังนะ
เพิ่นมอบ เดี๋ยวสาวรจนาลงไปฝากให้ตำรวจ ตม. ทางฝั่งลาวพี่น้องเนาะ
2 ล้านกับ 100,000 กีบ
บ่ว่าจะเอาเงินเป็นเงินกีบให้ลาวบ่
เป็นเงินกีบให้ลาว เพราะว่ายังหลายมื้ออยู่ได้ ลาวสิได้ข้าม ข้อยบอกลาวแล้ว บัดมื้อสิได้ข้าม ให้ลาวเปลี่ยนเอาในหั่นก็ได้ เงินบาท
อ๋อ
เจอกันอีกแล้ว สบาย
ดี สบายดี เด้อ โดย สบายดี
โดย โดย เอ้า
ลาวสิให้แล้วได้
โดย
ขออนุญาตเด้อ
ไปไปไป พา
โอเค พี่น้อง ข้อยสิมอบเงิน เราไปขึ้นรถเลย มันสายแล้วได้นี่
โดย
เพราะว่าอันนั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 โอ้ ยังบ่ได้พอเนาะ
ให้เบิดเลยบ่น่ะ
แม่น
บ่ บ่จงให้กันกินน้ำกินในเนาะนี่
ฮะ
บ่จงให้กันกินน้ำกินในจักดินี่
ข้าวเที่ยงแล้วเด้ซะเนาะ
นี่ล่ะ หมดยอด แม่น
พี่น้องเนาะ
อ๋อ แต่ว่าขึ้นนะพี่น้องเนาะ บ่าวลี่สิไปถ่ายอยู่เซเว่น
สบายดี สบายดี นี่เอาสาดตัวนี้ไป เอาสาดตัวนี้ก่อน ไปจะเอาเครื่องขึ้น ขึ้น ขึ้น
อันนี้
พื้นแท้นี่ฮะ
สาดเบาหลีได้นั่นนะ
อันนี้อะไร
แม่น
อ๋อ สาดเบาหลี
สุดยอดบ่เบาหลีนี่ เอ้า
หลีเนี่ยพี่น้องเอ้ย บัดจบงานแต่ก่อนผู้ใดจังสิล้างรถล้างร่างก็ได้
โอ้ มันขี้นกถืกได้ชิดรถเจ้าฮะ
ฮะ
ขี้นกถืก
อย่าให้มันขี่ใส่รถ
แต่ว่าอันนี้พูดเล็กกว่าเห็นนะ
ขี่ใส่รถ บ่เป็นหยัง
เป็นหยังเนาะ
บ่เป็นหยัง
เก่งเลยตัว
เฮาปูบ่สุด บ่สุดก็ได้ดอก นะฮะ นี่คือพับผ้า ผ้าให้มันขึ้นเด้
อ๋อ ปูสองสองเนาะ
เอ้ยว่า
ว่าอย่าไปตกเนาะ
เอา
ชุมบักหล่าสิเมือ บาด
เด้อพี่น้องเด้อ เอาเครื่องเอาของมาขึ้นก่อนได้บาด เอา ฮะ จับเจ้า โอ้ยเนาะ
ถ่ายอยู่บ่นี่โอ้ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ถ่ายอยู่ถ่าย
เอาลิละลงแล้วได้พี่น้องเอ้ย
อ่ะ
โอ้อยากได้เด้
ไป หาตำรวจที่เป็นอะไร
ตำรวจเนาะ
เฮาบ่แม่นเจ้าหน้าที่เฮา ใช้ได้ซำนี้ไปขึ้นโต
ขึ้นมาขึ้นมา
ใครอยู่แต่อากาศมันเนาะใช่แต่อากาศเย็นเนาะ
มาภาษาลาวอยู่ฮะ
อ่ะมาตัว
อย่า
โอ้ยได้
จับโยนเฮ็ดจับโยนมัดเข่าบ่ได้ได้
อ่ะตัว แกงเอารถเลย
ต้องให้เบาแอนเป็นผู้ คุมแล้ว
ใช้อันนั้นยังบ่ได้เอาบ่นะเฮ็ดจังได๋
เพิ่นมอบเงินก่อนเพิ่นว่าน่ะเพิ่น
เออสิมอบเงินให้อยู่นี่เลยบ่
เลย
เออ เอาถือแล้วเอาไปมอบอยู่พุ่นยัน
ขลำ
คนเห็นหลาย คนสิเห็นหลายเนาะใจเบาลินั่งลงเด้อนั่งลงเด้อ ซิดดาว
เอาเพิ่นขึ้นรถเนาะพี่
ซิดดาวซิดดาว
เจ้าต้องเว้าภาษาลาวถึงกับเพิ่นก็เป็นบ่
บ่เป็นนั่งนะไดนั่ง ภาษาลาวเทิงเนาะ
นั่งไปเอายังห่ำ ยองย่อพ่อ
จากกระบาบน้อยเนาะเด็กน้อยเนาะ
พอดี
มือตาดอกล่ออยู่อันนี้เนาะ
ถามยังกะก็ซื่อๆอยู่เนาะตู้ๆล่ออยู่
ซื่อ
เข้าใจอยู่บ่ภาษาลาว
ๆเราบ่เข้าใจ
บ่เข้าใจบ่
บางทีอันเด็กน้อย
ถ้ากลับไปพุ่นก็น่าสิได้รับการศึกษาที่ดีกว่านี้
บ่เด็กน้อยแบบว่ายังเคยออกข้างนอกนะเขายังบ่จักภาษาลาวหลายเนาะ
เราก็บ่ได้เรียนหนังสือ
ชนเผ่าเนาะเพิ่นอยู่แต่ชนเผ่าเพิ่นพี่เนาะ
เอาละถึง
ชนเผ่าลาวเทิง
เพิ่นเว้าเพิ่นก็เบิ่งนะเว้าเวลาเขาเว้า
อ่ะเดี๋ยวรออีกจักหน่อยถามแม่เพิ่นมา
เลย ให้บ่าวบอสมอบเงินให้เพิ่นก่อนพอได้ซื้อกินประจำวันเฮาก็บ่ฮู้ว่าสิได้ข้ามไปได้
รุ่นอีกแล้วรุ่นแบบว่า เจ้าหน้าที่เพิ่นสิเว้าอะไร <laughs> ยันคือไปคือว่านี่รถ ให้เอากลับมาคืนรถเฮ็ดอะไรต่อเฮาบาดนี้
ถ้าสมมุติเพิ่นให้กลับมาเฮาเฮ็ดได้บัดนี้
ข่อยสิเมื่อส่งข่อยชาใจข่อย
ว่าง่ายๆซะเนาะคันให้กลับมาคืนก็สิได้มาส่งครอบครัวผัวเพิ่นแล้วบัด
ก็โดย
เอาเมื่อกลับบ้านเนาะบัดนี้กลับบ้านเพิ่นเนาะ
ต้องได้กลับบ้านเพิ่นแล้วเราให้อันญาติเพิ่นติดต่อหาทางบ้านทางเมืองทางนั้น
ไทยให้ทางไทยเพิ่นข้ามมาเอา
โดย
ทางเอื้อยทางอ้ายเพิ่นข้ามมาเอา
เพราะว่าเฮามันสุดแล้วเด้
สุดแหละเนาะ
เฮาก็เบิดปัญญาเนาะเพราะว่าไปเมื่อวานนี่ก็ไปสถานทูตมื้อนี้ก็เอาไปทางตมเพิ่น
FC บางท่านเพิ่นบ่จักว่าสถานทูตไทยอะนะเพิ่นว่าสถานทูตลาวเด้นะเพิ่นว่า
ไทยภาษาไทยข้างแน่
เนาะ
แม่น
ภาษาไทยข้างแน่
แม่นเพิ่นเว้าอยู่
บ้านเฮาสิมีสถานทูตอีหยัง สมมุติว่าทูตมันก็
มันก็มีลาวมีไทยนะอยู่นำกันนะหั่นทำงานนำกันเนาะ
แม่น มาแล้วบ่
มาแล้ว
ເອົາບອດແລ້ວກໍເອົາເຄື່ອງໃຫ້ລູກລາວແຫຼະ.
ເປັນພໍ່ໄປເນາະພີ່ນ້ອງ.
ລູກຫຼານ
ລູກຫຼານ
ພໍ່
ພໍ່ບຸນທຳກໍວ່າແມ່ນ
ເອົາລູກ ເອົາລູກ ໃຫ້ນ້ອງ ໃຫ້ມາຮັບກ່ອນ
ມາຊ່ອຍເພິ່ນໄດ້ເນາະ.
ມາຮັບເອົານ້ອງນີ້ໄວ້.
ມາບອດ ເອົາລູກກ່ອນມາ.
ຮະ?
ເອົາລູກຂຶ້ນ.
ເອົາລູກ
ບ່າວບອດນີ້
ເອົາລູກເພິ່ນຄືນ.
ແຕ່ໃດມາແລ້ວ ບ່າວບອດຕ້ອງຮັບບົດເປັນພໍ່ນະ ທຸກເຄສເລີຍ.
ແມ່ນບໍ່?
ໃຊ້ ຂ້ອຍບອກໃຫ້ປ່ຽນອັນຊຸດໃໝ່ນະ ຊື້ໃຫ້ແລ້ວກໍໄດ້.
ໄປປ່ຽນແມ່ກະເທີນ.
ປ່ຽນຊຸດໃຜ ຊຸດສາວລົດຈະນາບໍ່?
ແມ່ນ.
ເຈົ້ານະປ່ຽນຊຸດຊະ.
ເຂົ້າໄປປ່ຽນຢູ່ຫ້ອງນ້ຳກ່ອນ.
ບໍ່ມີບ່ອນປ່ຽນນະ.
ເຮົາບໍ່ເຄີຍໄດ້ໃສ່ຊົງໄງ.
ບໍ່ໃສ່ຊົງກໍໃສ່ເສື້ອເດ້.
ປ່ຽນເສື້ອໃໝ່.
ມັນໃໝ່ນະ ມັນຫຼາຍມື້ແລ້ວເນາະ.
ກໍຄືແນ່ເນາະ.
ຊົງກໍຊົງກັນໜາວ ຊົງນຸ້ມນະ ຊື້ໃຫ້.
ບ່ອນມັນມີບ່ອນປ່ຽນນີ້ນະ ແຕ່ມັນບໍ່ມີບ່ອນປ່ຽນໄດ້ນີ້.
ນີ້ຊົງກໍສອງໂຕສາມໂຕ ແລ້ວກໍເສື້ອກັນໜາວອີກ.
ໃສ່ເສື້ອຊະເນາະ.
ແມ່ນ ໃສ່ເສື້ອກໍໄດ້ ເພາະມັນເຂົ້າເມືອງເດ້.
ເນາະ.
ແມ່ນ ລູກນະໄດ້ໃໝ່ທຸກຄົນລະເດ້ ຍັງແມ່ນີ້.
ຊັ້ນລະຊົບໃສ່ລົດ ມັນຈະບໍ່ຮ້ອນນະ.
ເອີ ຄັນເຈົ້າບໍ່ແກ້ລະເຈົ້າຊົບໃສ່ເລີຍ ຊົບໃສ່ເພີ່ມເຕີມເລີຍ.
ເສື້ອນ້ອຍໂພດບໍ່?
ໃຫຍ່
ໃຫຍ່ນະ.
ໃຫຍ່ແຮງດີແລ້ວ ໃຫຍ່ນະ ມັນແຮງດີ.
ຍັງອຸ່ນ ເບິ່ງວ່າກ່ອນແຮງໃຫຍ່.
ວ່າເລືອກເອົາເບີ S ໄດ້ນີ້ ເພາະວ່າຄິດວ່າໂຕເພິ່ນນ້ອຍຢູ່ແລ້ວ.
ໃຄແນ່ແຕ່ອາກາດຕາກແດດລະພໍດີອຸ່ນເນາະ.
10 ນະ ຮີດຂຶ້ນບາດນີ້ 10 ນະ.
ເອີ ຄືແນ່ບາດນີ້.
ໄປຂຶ້ນບາດນີ້ ບໍ່ບອດບໍ່?
ບ່າວອັນແອນນະ.
ເຈົ້າຊິໄປທາງໃດ?
ຊິໃຫ້
ເຈົ້າກໍຂຶ້ນ
ຂຶ້ນກ່ອນ ບັດຫຼາຍຄົນຂຶ້ນແລ້ວເຈົ້າຈັ່ງເຂົ້ານັ່ງໃນ.
ແມ່ນ.
ໂອ້
ເອົາ ມັນບໍ່ມີຄົນຄຸມເລີຍນີ້.
ຍະ ໃຫ້
ເຈົ້າຂຶ້ນກັບບ່າວແອນກ່ອນ ພໍບ່າວໂອລິ ເຈົ້າຊິຂັບລົດໄປບໍ່ຊະ?
ຍາມຫຼານນ້ອຍບໍ່?
ເອີ ຍາມ
ຍາມກ່ອນ.
ຂ້ອຍຈະເອົາລົດໄປປາເຊເວັ່ນ.
ກະຊັ້ນຂ້ອຍຊິຂຶ້ນຍາມຫຼານນ້ອຍ.
ມາແລ້ວຮອດພຸ້ນຈັ່ງເຂົ້າໃນ.
ໂດຍ
ເຊເວັ່ນເຈົ້າຈັ່ງເຂົ້າໃນ.
ບໍ່ເຂົ້າເລີຍກໍໄດ້ ຂ້ອຍຊິຍາມຈົນຮອດພຸ້ນເລີຍກໍໄດ້.
ຂ້ອຍຊິເຂົ້າເອງໃນນະ.
ເອົາໄປ ມາ
ໄປ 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 ເພາະວ່າ
ຂຶ້ນບໍ່? ໃຫ້ນີ້ ນີ້ ນີ້ ຂຶ້ນ ຂຶ້ນ.
ຕອນນີ້ກໍຈະຂຶ້ນລົດເນາະພີ່ນ້ອງ. ອໍ ຂຶ້ນລົດຕົວຈິງຄັ້ງແລກເນາະ.
ໄປ ໄປ
ແລ້ວ
ໄປ ເຮັງໆ ໝານໆ.
ແລ້ວເຈົ້າອັນກ່ຽວມາເອົາຂ້ອຍຢູ່ເຊເວັ່ນເດີ.
ຢູ່ເຊເວັ່ນ ໂອເຄ.
ໄດ້ນີ້.
ໄປ.
ຍັງບໍ່ຂຶ້ນ.
ເອົ້າ ບ່າວແອນ ເຈົ້າເຮັດລຸ້ນໄດ້ນີ້.
ເອົາແລ້ວ.
ໃສ
ແລ້ວລູກລະຕ້ອງຍາມສອງຄົນກໍເຫຼືອເຟືອແລ້ວ.
ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ໄປ.
ຂໍນັ່ງທາງໃນຣີໂວແດ່ເດີ.
ເອົ້າ ເຂົ້າຕົ້ມມາໄດ້ໃສ່ມັນໄດ້ແທ້ນີ້.
ຍັງອັນນີ້
ໂອ້
ຢາກໃຫ້ບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າວານນີ້.
ຂໍ ເອົ້າ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ເອົ້າ ບໍ່ເປີດເພງ ຢ່າໄປ ຢ່າໄປ ຢ່າໄປ.
ໂອ້ຍ
ອໍ ດຽວ
ໄອ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ແອ ເປີດເອົາເດີ ແອເດີ.
ເອີ ເປີດຈັ່ງໃດລະນີ້?
ນີ້ເດ້
ອັນໃດ ເລື່ອນເອົາ.
ເອີ ມີຮອດແອຫຼັງເນາະ.
ໂອ້ ມີແນວໃດ ລົດລາຄາເປັນໝື່ນລ້ານ.
ໂອ້ ສະຫຼຸບໝື່ນຄືລ້ານເຈົ້ານີ້. ໂອ້ຍ
อ๋อยุง
ไป
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
ทางเลยเนาะ
ยุงตัวเดียวกับที่สังหารบ่ไอ้ชิด
ปล่อยออกแล้วบ่ปล่อยให้มันออกได้นี่นะ
โอ้ปล่อยสู่ธรรมชาติ
คันย่านมันอยู่ในนี่ย่านมันบ่ยังนะเด็กยังบ่ออก
ยังบ่ออก
ยับไปนะเฮีย
นำได้นี่
ยับไป
น้ำไปแล้วนะมันสินั่งผสม
ไหนออกแล้วบ่
ห้อยไว้ใช้อันนี้เออมีอันห้อยอยู่นะ
เออหล่นลำ
เนาะห้อยดีกว่า นี่เด้
มันมีบอลนั่งสองบอลยับเอากันรถได้
สองคนหนึ่งก็ได้เนาะ
แม่นอย่าพิษกันได้ทางหลัง
มาสุดแหวนเพิ่นอันเซอร์ไพรส์เมียนะ
เมียดสุดแหวนผู้อีเนาะ
แม่น
เพิ่น
แน่นะ
อ่ะนี่ว่านี่ร้านนั่งแปลกของเพื่อน
ไอ้พี่น้องเนาะออกเดินทางบัดนี้อีกประมาณ10 นาที ไว้กดบ่เนาะ
ถือว่าครั้งแรกได้เบาลีได้หนังรีโวนี่
ครั้งแรกบ่
แม่น
ครั้งที่สองก่อน
รีโวรุ่นนี้นะ
อู้ยังบ่ออกอยู่ยุงนี่
ยุงก็มี
ให้เบาตัวบี้ไปเฮ็ดขนมเลยจ้ะ
ยุงก็อยากขี่รถ
ไปไหมไปแล้วบัด
น้องเนาะ ไป
พอดีเนาะบ่หนาวบ่ฮ้อนเนาะซั่นนี่เนาะ
พอดีพอดี
ใครแน่แต่ผู้เพิ่นอยู่ทางหลังก็บ่ได้ฮ้อนนะ
อากาศฮ้อนเนาะ
ก็เฮาก็บ่ได้ทรมานเพิ่น เดินทาง
ภาวนารุ่นน้ำกันแหละยันเพิ่นให้ตีครับแต่จักว่าได้ใด
เราต้องได้วางแผน
เนาะ
สองแผนสาม
เดินทาง
ว่าที่จะได้คนกันมาคืนอีกคือบ้านนี่เนาะ
ผู้ขับรถก็ได้
เอาแต่แบบเก่าเนาะบ่ได้เด้อเนาะ
ฮะ
เฮ็ดแต่แบบเก่าหั่นนะ
ย่านไปเพิ่นตำรวจเพิ่นบ่ฮับนี่เฮ็ดได้
เขาก็แจ้ง FC ก่อนเดินตำรวจเพิ่นให้ กลับคืนกะเขาก็ต้องได้เอาเพิ่นมาคืนเลยกับบ่แม่นว่าเขาบ่อยากซอยเพิ่นเนี่ย
ให้บ่าวเอ็นครับ
จำเป็นแล้วเนาะ
บ่าวเวียงไซเพิ่น
เอากันแล่นจนชุดเลยเนาะ
อาจจะได้ใช้แผนของเบาลิบาดนี้
ว่ามอบให้บ้านเนาะ
อาจจะได้เมื่อช่วงบ้านตอนที่เพิ่นอยู่พุ่นแหละ
นี่เนาะ
พิษหรือถือฮะเรียกแต่เพิ่น
บ่อยากเมื่อก็ต้องได้เมื่อแล้วเนาะ
ในเมื่อแหละ
ใครอยู่จัง
กันสิอยู่แถวนี้บ่ได้เนาะ
เพราะว่าทางเฮาก็ได้อันให้บ่าวเวียงและก็บ่าวแอนเพิ่นนั่งอยู่ ยามเพราะว่าคันสิไปแย่กันก็ยันนั่งอึดอัดมันหลายคนได้เนาะแย่ บ่แม่นว่าเฮาบ่อยากออกไปยามเด็กน้อยเด้อพี่น้อง เฮาก็อยากออกไปยามคือกันอยู่แต่ว่ามันขับกัน
จุ่มเด้นะเนาะ
ว่ารถนี่แล่น6 70แล้วยังค่อยๆเนาะ
80ได้นี่
ยังค่อยๆอยู่
เฮาอยู่ทางในนี่เบิ่งมันคือซ่าเนาะ
แม่น
มาทางนอกโอ้จังหวัด
โอ้เฮาขี่รถจักรนั่น70เฮาก็
โอ้
ตาแห้งหมดเลย
เอ้าตอนนี้มุ่งหน้าไปนั่นเลยบ่ ไป
ไปสะพานเลยแหละ
สะพานเลย
ทางตำรวจเลยเนาะ
ตมเพิ่นน่ะ
ไปต่อมอเลยแม่นภาษาไทยเนาะ
แม่น
ที่ด่าน
งานนี้ตู้สิเอาจริงพี่น้องเนาะ
ฮอดแล้วพี่น้องเนาะไปเดินทางกัน
เบิดทีมงานเฮา
คนเนาะ